สวัสดีครับ วันนี้พบกับอู Go Forward อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งเลย ได้มาอยู่ที่โชว์รูม Mitsubishi นะครับ วันนี้เป็นรุ่นเรือธงภูมิใจเสนอมากๆ กับตัวรุ่นที่เป็น รถ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ยอดฮิตเลยนะครับ ของตอนนี้ในประเทศไทยที่ใครหลาย ๆ คนกำลังอยากได้นะครับ เจ้า Mitsubishi Pajero Sport คันนี้เลย 2.4 GT Plus นะครับผมราคา 1,349,000 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ส่วนเจ้าขาวอวบคันนี้นะครับเป็นของลูกค้าผมนะครับที่กำลังจะเดินทางไปส่งมอบที่ขอนแก่นนะครับ ก็คันนี้จะอยู่เพิ่มมาอีกแค่ 15,000 บาทจากราคาตัวรถนะครับ ซึ่งทำให้ตัวรถนั้นดูขาวอวบขึ้นมาทันทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหน้ารถมามีอะไรน่าสนใจบ้าง ในส่วนของตัวนี้นะฮะดูฝากระโปรงนะครับ ก็จะมีขอบสันนะครับ เป็นเหลี่ยมสันที่ดูแบบทะมัดทะแมงนะครับ เป็นลู่ลมได้ดีมากๆ แล้วก็ตรงนี้จะราบเรียบไปเลยก็สังเกตนะครับ จะไม่มีหมุดฉีดแล้วนะครับ รถสมัยใหม่ ลงถัดมาฮะ ในส่วนของตัวตะแกรงนะครับ นี่กระจังหน้าที่เป็นแบบ Dynamic Shield นะครับ เป็นรุ่นใหม่ๆ ของรถ Mitsubishi แทบทุกรุ่นแล้วนะครับ เป็นสัญลักษณ์เขาเลย ตัวนี้จะให้เป็นสีเมทัลลิกที่เป็นด้านๆแนวด้านๆ ส่วนลงมาตรงนี้จะเป็นโลโก้ Mitsubishi ขนาดใหญ่ นะครับ แต่จะไม่ได้เป็นแบบตัวอะคริลิกที่มีระบบเรดาร์นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีระบบพวกป้องกันการชนหน้าตรงอะไรนะครับ ลงมาครับถัดมาตัวนี้กระตะแกรงนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ เป็นลายรังผึ้ง ส่วนตัวนี้ตุ่มๆตรงนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเจ๋งมาก เป็นกล้องนะครับ กล้องหน้านะครับ รุ่นนี้จะมีกล้อง Around Monitor กล้องรอบคันเลยนะครับ 4 ตัวเลยนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังเลย แล้วส่วนของตัวข้างล่างจะมี front bumper เข้ามานะครับ เป็นสีเทานะครับ เมทัลลิกนะครับ ก็ตัดรับกันดีนะกับสีขาวมุก และตรงนี้ครับจะตัดด้วยขอบคิ้วโครเมียม Dynamic Shield นะครับ เป็นเหลี่ยมสันนะครับ ซึ่งดูแบบ ดูแน่นดูเหมือนแบบภูผาดูเหมือนพวกภูเขานะครับ ซึ่งทำให้แบบพร้อมที่จะลุยฝ่าฟันมากๆเลย มาดูในส่วนของส่วนสำคัญของตัวรถก่อนนะครับ ก็คือไฟหน้านั่นเองนะครับ ชุดโคมไฟหน้าจะเป็นแบบชุดโคมไฟหน้า LED นะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็น LED ทั้งหมด ในไฟหน้าเนี่ยจะมีของตัว LED ที่เป็นโปรเจคเตอร์ bi-beam LED นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light นะครับ ที่จะมาเป็นไฟเพชรๆด้วยจุดนี้แล้วก็ลากยาวมาตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นทั้งไฟหรี่และไฟ Daytime คือไฟขับกลางวัน ถัดลงมานะครับจะมีของตัวที่ฉีดโคมไฟหน้าด้วยนะครับที่ฉีดล้างโคมไฟหน้าตัวนี้มีให้ต้องบอกเลยว่าแจ่มมากๆพร้อมกับ สถานการณ์ที่คุณจะต้องลุยนะฮะก็ล้างไฟหน้าได้ในยามที่โดนโคลนสาดนะครับ ถัดลงมาครับจะมีของตัวชุดโคมไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกที่แยกการทำงานมาจากข้างบนเลยนะครับซึ่งจะทำให้เวลารถที่วิ่งสวนไปสวนมาเนี่ยเห็นชัดเจนและสังเกตได้ง่ายขึ้นนะครับก็จะทำให้ความปลอดภัยนั้นสูงมากขึ้นนั่นเองแล้วก็แยกการทำงานโดยชัดเจนนะครับโอเคเรามาดูในส่วนของตัวนี้ครับของเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับหัวใจสำคัญเลยนะครับตัวเครื่องยนต์นี้เป็นรหัส CN15 นะครับตัวเครื่องยนต์นี้นะครับจะอยู่ใน พวกรถกระบะของ Mitsubishi แทบทั้งหมดเลยนะครับเป็นรุ่นตั้งแต่ตัวยกสูงขึ้นไปทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้จะใช้เครื่องยนต์รหัสนี้หมดเลยนะครับ มาดูของพิกัดของตัวแรงม้าก่อนแรงม้าอยู่ที่180แรงม้านะครับอยู่ที่ 3,500 รอบต่อนาทีนะครับส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่430 นิวตันเมตรมาที่ 2,500 รอบนะครับมาไม่สูงและไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ ส่วนตัว รถยนต์นี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าขับง่ายนะครับตัวรถนี้นะผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านข้างดีกว่าว่าลูกค้าเนี่ยนะครับคงอยากรู้แล้วว่ามิติตัวรถนะครับมันกว้างยาวเท่าไหร่เผื่อว่าใครจะไปทำที่จอดรถโรงจอดรถนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนคงอยากรู้แล้วนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของตัวพิกัดนะครับเรื่องของมิติตัวรถที่เผื่อลูกค้านะครับจะต้องเอาไปจอดที่บ้านนะครับ มาดูของความยาวตัวรถตั้งแต่หน้ารถนะครับจนถึงท้ายรถเลยนะครับจะอยู่ที่ 4,825 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนความกว้างของตัวรถซ้ายไปขวานะครับจะอยู่ที่ 1,815 มิลลิเมตรนะครับ และความสูงครับ นะครับจากติดพื้นเลยนะครับมาจนถึงตัวนี้ 1,835 มิลลิเมตรนะครับ ที่สำคัญเลยคือระยะ ground clearance ครับ จาก ตัวพื้นไปจนถึงนะครับตัวถังรถนะครับก็จะอยู่ที่218มิลลิเมตรนะครับซึ่งก็ทำให้ลูกค้าที่กำลังอยากจะซื้อไปใช้ในทางที่ต้องวิ่งที่ทุรกันดารหรือว่าจะมีพื้นที่ที่ต้องลุยบุกลุยนะครับคันนี้ผ่านอุปสรรคได้ง่ายแน่นอนนะครับกับความสูงของ ground clearance ขนาดนี้นะครับ มาดูในส่วนของตัวช่วงล่างด้านหน้าและด้านหลังก่อนดีกว่า ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบ double wishbone ครับแบบปีกนก2ชั้น coil spring พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับให้การยึดเกาะถนนที่ดีมากแน่นอนนะครับและมาในส่วนของตัว ด้านท้ายบ้างระบบกันสะเทือนนะครับ จะเป็นแบบ T-Link Torque Arm Coil Spring พร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าทำให้รถคันนี้นะครับ มีความที่นุ่มนวลมากกว่ารถกระบะมากๆนะฮะแล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีนะครับ รองรับกันน้ำหนักได้ถึง 7 ที่นั่งสบายๆเลย ในส่วนของตัวล้อนะครับ เรามาดูล้อนะครับ ล้อจะเป็นลายแบบปัด two-tone นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ ก็เป็นสีที่สวยงามมาเลยนะครับ ล้อดีมากๆตรงทุกไซส์นี้นะครับ เขาจะให้มานะครับ ทุกรุ่นเลยไม่มีเมียน้อยนะฮะก็คือว่าคุณซื้อรุ่นเริ่มต้นคุณก็ได้แม็กล้อลาย 18 two-tone นี้เหมือนกันนะครับ และในส่วนของตัวล้อยางให้ยางแบบ Bridgestone เลยนะฮะเป็นของ Dueler บวกกับตัวซีรีส์ยางอยู่ที่หน้ากว้าง 265 นะครับ และตัวความสูงของยางอยู่ที่ 60 นะครับมิลลิเมตรและตัวล้อแม็กนะครับอยู่ที่ล้อ 18 นิ้วเลยนะครับ ก็จะได้อย่างนี้เป็นมาตรฐานนะครับ ทุกรุ่นเลยทีเดียวนะครับ เหมือนกันเลยนั่งหน้าและหลัง ส่วนที่สำคัญนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบดิสเบรกนะครับ หน้าและหลังมีพร้อมคีบระบายความร้อนให้เลยนะครับ มีทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยนะดิสเบรกนะครับ ส่วนตัวนี้ฮะ หันมาดูตรงช่วงด้านล่างนิดนึง ตรงนี้เป็นที่ปีนขึ้นรถครับ เวลาสมมติคุณเปิดรถขึ้นมานะครับ คุณปีนรถขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ก็จะมีตัวนะครับ เอาไว้ปีนให้ได้เลย รับน้ำหนักได้ดีเลย มาจากโรงงานเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งก็ขาค่อนข้างจะใหญ่ยื่นรับออกมาและมีตัวที่เหมือนป้องกันการลื่นด้วยนะครับ เวลาเผื่อมีโดนน้ำโดนฝนนะครับ มันก็จะมีตัวที่มันทำให้ ป้องกันการลื่นนั่นเอง ในส่วนของกระจกมองข้างครับ กระจกมองข้างจะเป็นสีโครเมียม พร้อมตัดดำดำด้านอยู่ข้างล่าง และมีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งเลย ส่วนตุ่มเล็ก ๆ ที่อยู่ข้างๆนี่นะครับ ก็จะเป็นตุ่มของตัวกล้องรอบคันนั่นเองนะครับ มองฝั่งทางด้านซ้ายทางด้านขวานั่นเอง คันนี้ก็มี Rear View Monitor ด้วย มาดูของตัวมือจับครับ มือจับประตูจะเป็นแบบ grip type ตัวนี้เป็นแบบ grip type สีจะเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับ และตัวนี้จะมีปุ่มเห็นไหมครับ ตัวนี้ปุ่มจะเป็น Smart Entry นะครับ ก็คือใช้ปุ่มกดนะครับในการเข้ารถล็อกรถนั่นเอง มาดูในส่วนของ rack หลังคาครับ ตัวนี้ราวหลังคานะครับก็ยังจะได้มาด้วยนะครับ ก็ทำให้หลาย ๆ ท่านที่กำลังคิดว่าจะไปลุยนะครับ แบบนั่งรถกันเต็มคันแล้วจะวางของที่ไหนล่ะนะครับ เผื่อด้านหลังวางก็ไม่เพียงพอนะครับ7คน นี่ครับ เสริมซื้อ rack มาติดกับราวหลังคาได้เลยนะครับ ก็จะใส่นะครับของได้ข้างบนทำให้คุณก็นั่งกันได้เต็มที่ 7 ที่นั่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันดีกว่านะครับ มีอะไรน่าสนใจนะครับปะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนของด้านท้ายนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างกับตัวรุ่น GT Plus นี้นะครับ เรามาเริ่มดูตั้งแต่ด้านบนกันนะ ด้านบนนะครับจะมีของตัวเสาอากาศที่เป็นแบบ shark fin มาให้ด้วยนะครับ ดูหล่อมากๆ ลงมานะครับจะมาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์กดอากาศให้นะครับ ตัวนี้ก็ทำให้เวลาเราวิ่งทางไกลนะครับ ก็ทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนข้างบนจะมีด้านในจะมีซ่อนอยู่เป็นตัวฉีดน้ำฝนนะครับเป็นตัวฉีดน้ำนะครับ เพื่อที่ปัดน้ำฝนจะได้มาปัดตรงนี้นะครับ ลงมาครับถัดลงมาจะมีเป็นกระจกนะครับ ขนาดใหญ่เหมือนกัน แล้วก็มาพร้อมกับตัวขดลวดไล่ฝ้า พร้อมที่ปัดนะครับ ปัดน้ำฝนเองเวลานะครับ เราวิ่งพวกรถ 5 ประตูเนี่ย มันจะมีข้อด้อยอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาเราวิ่งทางฝุ่นเนี่ย ฝุ่นมันจะตลบครับ มันจะม้วนวนม้วนวนขึ้นมาแบบนี้ จะไม่เหมือนรถที่เป็นรถเก๋งซีดานนะครับเขาจะไม่ม้วนวนขึ้นมา เขาเลยต้องทำพวกสังเกตไหมครับรถ 5 ประตูทำไมถึงต้องมี ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง เพราะว่าฝุ่นมันตลบขึ้นมาครับตรงนี้ก็เลยต้องมีที่ปัดน้ำฝนหลังให้ มาส่วนของตัวโคมไฟท้ายนะครับ ตัวนี้มีเสน่ห์มากๆนะครับ ผมชอบมากเลยกับตัวชุดโคมไฟตัวรุ่นตัวใหม่นะครับเขาตัดให้สั้นลงกว่าตัวเดิมนะครับ หลายๆคนที่แบบจากตัวเก่าไม่ชอบมันดูยาวมันดูเศร้าตัวนี้เศร้าน้อยลงแล้วนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับไฟ LED นะครับเป็นแบบสเปกตรัม LED ด้วย ซึ่งดูแล้วแบบสวยงามเป็นหลอดท่อแบบเป็นงาน LED ที่ดูดีมากๆนะครับ ชื่อเรียกก็หล่อนะสเปกตรัมนะฮะ LED แล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งพวกไฟเลี้ยวไฟถอยก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ไฟนี่มันจะลากยาวมาถึงด้านข้างนะฮะต้องบอกเลยว่ารถมันดูดีทีเดียวนะครับโลโก้ Mitsubishi ครับถัดลงมาจะมีตัวคิ้วโครเมียมนะครับ ตัวนี้มีให้มาให้ดูดี แล้วก็เพลทตัวรถเขาว่า Pajero Sport นะครับ ในส่วนของตัวด้านล่างจะเห็นอยู่ 4 จุดนะฮะ4จุดนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ท้ายนะครับ เซ็นเซอร์กันชนท้ายเวลาสมมติว่าเราถอยเนี่ยนะฮะก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะให้เราถึง 4 จุดเลยทีเดียวค่อนข้างละเอียดนะ ตัวนี้ถัดลงมาด้านล่าง จะมีตัว rear bumper อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับพวกไฟทับทิมนะครับ ที่เอาไว้เวลาเอาจอดนะฮะและมีไฟรถที่ขับมาเราจอดอยู่ข้างถนนจะได้ปลอดภัยเนาะมีอยู่ 2 ฝั่งให้นะครับ ส่วนตัวนี้ข้างล่างจะไม่มียางอะไหล่แล้วนะ รุ่นใหม่จะใช้ของตัว ชุดปะฉุกเฉินให้แล้ว จะไม่มียางอะไหล่มาให้แล้วนะครับ เรามาดูตรงส่วนของกล้องมองหลังดีกว่านะครับ กล้องมองหลังทุกคนจะมองไม่เห็นเนาะอย่างผมเองยังมองไม่เห็นเลยเนี่ยมันซ่อนอยู่ฮะนี่อยู่ตรงด้านหลังนะคันนี้มีกล้องรอบคันที่ผมบอกเนาะเป็น 4 มุมนะฮะแสดงเป็นภาพ around inverter นะครับเหมือนเราดูจากดาวเทียมเลยทีเดียวนะครับ แล้วตัวนี้นะครับเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าด้วย เรามาดูว่ามีความพิเศษอะไรบ้างผมเปิดให้ดูเลยนะครับ นี่ หล่อไหม นี่ เมื่อก่อนไม่เคยมีตอนนี้มิซูจัดให้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปหาติดเพิ่ม ตัวนี้นะครับจะมีปุ่มที่ปลดสามารถปรับระดับให้สูงต่ำตามความสูงของเราได้ด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นปุ่มเปิดปิดประตูไฟฟ้า ตัวนี้จะมีปุ่มเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งปุ่มคือ ปุ่มกดล็อกแล้วปิดให้เลยนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเรากดปุ่มนี้รถประตูท้ายจะปิดพร้อมล็อกรถทั้งคันให้เลย คุณเดินออกไปซื้อของได้เลย สะดวกมากยิ่งขึ้น มาดูความกว้างของมันนะฮะด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็น 7 ที่นั่งนะครับ 3 แถวเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถพับไปได้นะฮะคุณก็ง่ายๆฮะ เดี๋ยวนะผมดึงให้ดูนะครับ มันมีสลักนะฮะเราดึงไปก่อนนะฮะสลักก็ดึงเข้าไปก่อนเนิบหนึ่งนะครับ แล้วก็2นะครับ ก็คุณก็จะสามารถพับได้นะฮะนี่นะครับ คุณก็จะสามารถปรับพับให้มันราบไปได้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย อันนี้ก็ปรับให้ดูฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งนี้ก็สามารถนั่งได้ด้วยนะครับ เป็นไงกับความพิเศษของด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อกับภายในดีกว่านะครับ ว่าเจ้าปาเจโร่มีอะไรภายในน่าสนใจครับไป โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอยู่ในส่วนของผู้นั่งโดยสารตอนที่ 2 ของรุ่น GT Plus กัน ตัวนี้นะครับ ตัวเบาะนะครับนั่งสบายแน่นอนนะครับ เพราะว่าเอนได้มากเลยนะครับตัวนี้เอนแทบจะนอนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปลองนั่งให้ดูเลยดีกว่านะครับ เพื่อความชัดเจนนะฮะ ลองเอนให้ดูทั้งสองฝั่งเลยอึ๊บนี่นะครับ จะเป็นเอนได้แบบ 40-60 แล้วก็ปรับพับได้ 40-60 เหมือนกัน นี่ครับแทบจะหลับได้เลยนะฮะนี่โอ้โหเอนได้เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวที่พิเศษของตัวเบาะนะครับ เวลาเราปรับพับนะฮะนี่เดี๋ยวปรับพับให้ดู ตัวนี้ครับมีสลักง่ายๆเลยนะครับ อยู่ข้างซ้ายและขวานะครับของเรา วันทัชครับ ครั้งเดียวนะครับ เบาะจะม้วนไปข้างหน้าแล้วเราก็สามารถนะครับ ปีนเข้าไปนะฮะเพื่อที่จะไปนั่งฝั่งท้ายได้เลยนะครับ อย่างนี้ฮะ อย่างนี้นะฮะแล้วเราก็ปิดเบาะลงมาได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลงก่อนนะฮะ โอเคตัวนี้นะครับเราก็ ขึ้นลงได้ง่าย แล้วก็พับปรับเบาะนะครับ ปรับรูปแบบการใช้งานได้ง่ายมาก เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความพิเศษของด้านท้ายนะครับ มีช่องต่ออะไรบ้างให้เรา นี่ครับมาดูด้านล่างกันก่อนนะครับ จะมี USB ให้ต่อถึง 2 จุดเลยทีเดียวนะครับ และข้างๆจะมี AC 220 โวลต์ 150 วัตต์ครับ ตัวนี้ก็ต่อพวก โน้ตบุ๊กได้แท็บเล็ตได้เอาตัว wall charge มาเสียบได้เลยนะครับ ก็อย่าให้กำลังไฟเกิน 150 วัตต์นะครับ แค่นั้นเองนะครับ เอาหม้อหุงข้าวตู้เย็นมาใส่ไม่ได้นะ มันเกินครับ นี่นะฮะมีให้เลย 2 อย่างดีมากๆเลยนะครับ มีไฟให้ด้วยนะ มีไฟสีแดงๆส่องมาให้ด้วยนะครับ เพื่อให้เราเห็นว่าเป็นจุดชาร์จแบตเวลาค่ำคืนนะครับดีดี ในส่วนของตัวจอครับนี่จอ 12 นิ้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าเจ๋งฮะเจ๋งจอแบบรุ่นใหม่ด้วยนะครับของตัวใหม่ นี่จอตัวนี้นะครับสามารถต่อแบบ HDMI นะครับต่อเพื่อเลข Miracast นะครับกับตัวเครื่องโทรศัพท์ได้เพื่อที่ว่าจะสามารถเปิดฟังก์ชันนะครับ ดู YouTube นะครับดูอะไรก็ได้ที่คุณชอบในมือถือนะครับเปรียบเสมือนแบบไปลิงก์หน้าจอได้เลย คุณก็สามารถดูด้านหลังแล้วจอด้านหลังเนี่ยแยกการทำงานกับด้านหน้าด้วยนะครับ ในส่วนที่พิเศษก็คือนะครับตัวนี้ของเราจะมี ทั้งตัวรีโมทนะครับที่จะมีมาให้และตัว หูฟังบลูทูธนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยหูฟังบลูทูธนะครับนี่ยังไม่ได้แกะห่อเลยของลูกค้านะครับ2อันเลยเป็นหูฟังบลูทูธนะครับใส่หูฟังสบายเบาด้วย แล้วก็มีนวมนุ่มๆนะครับ เวลาใส่เราก็ไม่ปวดหูไม่อะไรใช้เวลาเดินทางไปกับจอเพลิดเพลินไปกับ entertainment ตัวนี้ได้ดีมากๆ ให้ 2 ตัวมาเลยนะ เฉพาะในรุ่น GT Plus นะ ถ้าตัวเริ่มต้นยังไม่มีนะครับ หน้าจอกลางเขาก็จะไม่มีนะตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้นี่เพิ่มมาอีกนิดหน่อย คุณได้ออปชั่นมาเพียบเลยนะครับ โอเค แล้วไฟนะครับก็จะมีตัวไฟที่สามารถเปิดปิดตรงนี้นะครับ เป็นไฟ map ได้นะครับ แล้วก็แอร์นะครับสามารถปรับนะครับพัดลมนะครับ แล้วก็เปิดปิดจากด้านหลังได้เลยนะครับ สั่งควบคุมของช่วงแอร์แถว 2 และแถว 3 นะครับ จากคนแถว 2 ได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า น่าจะเดินทางสบายนะดูแล้วนะฮะแล้วก็ผมเคยได้นั่งเดินทางกับคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่านุ่มหนึบมากๆเลยนะครับ นั่งแล้วรู้สึกแบบสบายๆแล้วด้านหลังเนี่ย เบาะเป็นแบบ theater seat นะฮะก็จะสูงขึ้นมานะครับจากคนด้านหน้านะครับ ซึ่งทำให้คนนั่งด้านหลังไม่อึดอัดนะครับทำให้นั่งแล้วรู้สึกว่าโปร่งสบายเป็นเหมือน ที่นั่งโรงหนังนั่นเองนะครับ นี่ช่องแอร์นะมีให้ด้านข้างเย็นสบายแน่นอน มีราวเกี่ยวแขวนมีศาสดามือจับนะครับ ป้องกันเวลาคนขับข้างหน้ามันบ้าพลังเราก็จับได้นะฮะเราจะได้มั่นใจนะครับ และในส่วนของตัวด้านบนเนี่ยผมชอบ texture ครับ texture ที่เป็นผ้าเนี่ยเขาให้ผ้าอย่างดีมาเลยนะครับ ดูเป็นรถ high class premium มากๆนะครับ ในส่วนของตัวมือจับเนี่ยมาให้หลายหลายจุดมากๆเลยนะครับเนี่ยมือจับก็จะมีจุดที่ดึงขึ้นตัวขึ้นมานะครับ ซึ่งบอกเลยว่าในหลายยี่ห้อไม่มีให้ แต่ Pajero นั้นมีตัวนี้มาให้ครับ เวลาขึ้นลงเนี่ยทำให้คุณขึ้นลงได้ง่ายแล้วสบายนะครับ แล้วปลอดภัยด้วยนะครับ ซึ่งไม่ลื่นไหลลงมาแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของฝั่งคนขับดีกว่า มีอะไรน่าสนใจปะเดี๋ยวตามผมไปดูนะครับ โอเคครับ เราได้เข้ามาอยู่ในเจ้าตัว Pajero Sport นะครับ ตัวรุ่น GT Plus แล้วนะ ตรงนี้นะครับเราจะได้เห็นออปชันแล้วว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับ เราไล่มาจากด้านบนก่อนนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีของตัวลำโพงนะครับ ที่เอาไว้ เวลาเราพูดบลูทูธนะครับ ตรงนี้นะครับ1จุด แล้วก็ตรงนี้จะมีที่ใส่แว่นกล่องขนาดใหญ่เลยนะครับ พร้อมบุสักหลาดอยู่ภายในนี้ด้วยนะครับ และตัวนี้จะมีไฟ map แผนที่นะครับ คุณสามารถกดเปิดปิดได้จากตัวไฟได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เป็นแสงสีอำพันนะครับ สีออกส้มๆนะครับ มองเห็นกลางคืนก็ชัดเจน ในส่วนของกระจกครับถัดลงมานะครับ ตัวกระจกจะเป็นกระจกแบบปกติเนาะ ก็จะมีของตัวตัดแสงที่เป็นตัดแสงด้วย manual นะครับ ตัดแสงแบบนี้เวลามีไฟสูงมานะ โอเค ในส่วนของตัวนี้ครับจะมีชุดรับแสงแล้วก็มีชุดรับของเซ็นเซอร์ที่เป็น auto rain auto light นะครับ ซึ่งก็สามารถจะปรับเป็นตัวเขาเรียกว่า auto น้ำฝนแล้วก็ auto ของไฟนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์รับแสงและเซ็นเซอร์รับตัวน้ำฝน ถัดลงมาจะมีของจอนะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอตัวใหม่ด้วยนะครับ ก็เป็นหน้าจอที่แถมมาให้นะครับ พร้อมกับตัว ตัวนี้จะไม่มีที่ใส่ช่อง CD แล้วนะ ตัวนี้ก็จะเน้นนะครับให้ใส่เป็นพวก USB HDMI นะครับ จะมีช่องต่อถัดลงมาอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ touch screen ด้วยนะครับ กด set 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 อะไรได้ง่ายมากๆเลย ถัดลงมาครับจะมีตัวฝาเปิดปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ หาตั้งนาน <laughs> อยู่ตรงนี้ครับ สามารถกดเปิดจากตรงนี้ได้แล้วนะครับ แล้วตัวนี้นะครับก็จะมีไฟฉุกเฉินนะครับ สามารถกดไฟฉุกเฉินตรงนี้ได้ ในส่วนของช่องแอร์จะมี 2 ฝั่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางจะกัดลายด้วยเป็น no black พร้อมกับ metallic นะครับ ลงมาฮะจะมีของตัวระบบปรับอากาศที่เป็น Dual Zone เนาะจะมีฝั่งคนขับและคนนั่งด้านซ้ายเนี่ยสามารถแยกอิสระกันได้ 2 ฝั่งเลยนะครับเผื่อคนหนึ่งร้อนคนหนึ่งอยากเย็นนะครับ แล้วถัดลงมานะครับจะมีของตัวที่เป็นช่องต่อพอร์ตนะครับ HDMI และตัว USB ให้เรานั่นเอง และเป็นตัวที่เสียบ ตัวไฟเนี่ยนะครับสองตัวนี้นะครับเป็นเอาไว้ต่อเผื่อต่อกล้องต่ออะไรนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บเข้ามานะฮะตัวนี้ มีที่วางด้วยนะ ตัวนี้มีที่วางวางของวางสอดไอ้พวกนามบัตรอะไรได้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ มือถือก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่ใส่วางกุญแจด้วยนะครับ เป็นช่องเล็กๆ มาพร้อมกับตัวชุดเกียร์นะครับ แผงเกียร์ตัวนี้เลยนะครับ ดูหรูหราดีนะครับ เป็นเกียร์ชุดรุ่นเดิมที่อยู่ใน Pajero Sport ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังมาให้แบบเดิมเลยนะครับ แต่ว่าตีกรอบแบบสี่เหลี่ยมก็นะครับ สวยงาม แล้วก็มีตัวเกียร์อยู่ 8 สปีดเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ทำให้เวลาคุณขับเนี่ยเกียร์มันจะ smooth มากๆเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ที่พิเศษจะมีเรื่องของตัว auto parking นะครับ ก็คือเบรกมือแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วจะมีออโต้โฮด้วยนะครับ ก็สามารถใช้งานมันได้นะครับ ในช่วงเวลาที่รถจอดหยุดจอดหยุด คุณจะได้ไม่ต้องมาคอยเหยียบเบรกนะครับ ถัดมาครับจะมีช่องใส่แก้วนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ตัววอลไมค์ไว้นะฮะ ตรงนี้ก็สามารถใส่ได้สองฝั่งนะครับ มีตัวงับมันด้วยนะครับ มีตัวงับแก้วกันแก้วกระเด็นแก้วขยับด้วย ส่วนตัวนี้เปิดมาครับ ตัวนี้ก็จะบุนุ่มด้วยนะ ตัวนี้นะครับนุ่มมากเลยเวลาวางรองแขนนะครับ เปิดมานะครับ ตัวนี้จะมีที่ใส่ถาดนะครับ พร้อมกับที่ใส่ของขนาดใหญ่นะครับ ในตัวนี้นะครับ มาดูตรงพวงมาลัยกันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลแดชบอร์ดนะครับก็จะเป็นแบบตัวยูริเทนครับ แต่ว่าก็เนื้อวัสดุก็ค่อนข้างจะดีนะ ไม่แข็งเกินไปนะครับ ก็จะออกนุ่มๆนิดๆนะครับ นุ่มๆนิดๆ ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ จะเป็นหน้าจอแบบเรือนไมล์สองฝั่งจะมีวัดรอบและวัดความเร็วนะครับ ก็เป็นดิจิตอลอยู่ตรงกลาง เป็นหน้าจอ TFT ตรงกลางให้นะครับ ในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะครับ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ 4 ก้านนะครับ พร้อม Cruise Control นะครับที่ยังไม่ใช่ Dynamic Radar นะครับ ตัวนี้จะมีบลูทูธนะครับมือแล้วก็เปิดดูกล้องนะครับ จะมีเรื่องของตัว Cruise Control ฝั่งขวา หน้าจอ Information ปรับตรงนี้ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างทั้งมวลจะปรับอยู่ตรงนี้ได้เกือบแทบทั้งหมดนะครับ ในส่วนของตัวไกปืนครับ Paddle Shift ที่ผมชอบเลยนะครับ เป็นเหมือนรถแบบรุ่นสปอร์ตสมัยก่อนๆเลยนะครับ ที่เขาฮิตกันนะ พวกไกปืนแบบนี้นะครับเวลาวิ่งแรลลี่จริงๆเนี่ยใช้ตัวนี้นะครับ มันจะไม่หลงเกียร์นะครับว่าเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยมันอยู่เกียร์ไหนลบเกียร์ไหนบวกนะครับ ซึ่งตัวนี้อยู่ที่ก้านคอตลอดเวลาและจะใหญ่มากนะครับ เวลาเราสาวพวงมาลัยไปไหนเนี่ยก็จะคอยดึงเกียร์ลงเกียร์ขึ้นได้ง่ายนะครับ ได้ใช้แน่ๆนะครับ8 สปีดตัวนี้นะครับ เอาไว้เวลาคุณไล่ความเร็วหรือคุณจะลงเขานะครับ เอาไว้ใช้เป็น engine หน่วง เรื่องของเครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์ช่วยเบรกได้ด้วยนะครับ ดีมากๆ ในส่วนของตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบนี้ครับ KOS นะครับKOS ก็เป็นระบบกุญแจที่เป็น Push Start Smart Engine นั่นเองนะครับ สามารถกดปุ่ม Start ครับ กดเหยียบเบรกกดปุ่ม Start ทีเดียวนะครับ รถไปได้เลย พร้อมไป ออโต้กระจกนะครับ ตัวนี้กระจกก็ให้มาแบบกระจกออโต้4บานแล้วนะตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาไม่พอก็ให้ออปชั่นที่จัดเต็มมากทีเดียวนะครับ ในส่วนของตัว <coughs> กระจกเรามาดูคนนี้ตรงนี้นะครับ มีไฟให้ไหมนี่มีไฟให้ด้วยนะครับ ดูซิเขาให้ผู้หญิงแต่งหน้าไหมนั่งข้างโอเคให้ฮะ ให้ฮะโอเคมี2ฝั่งครบเลยนะครับ มีศาสดามือจับนะครับ ตรงนี้ให้นะครับ เวลาคุณขับแล้วคุณแบบโยกไปคุณก็อยากจะจับงี้ก็ได้ เบาะต้องบอกเลย เบาะนั่งโอบกระชับมากขนาดใหญ่นะครับ ปีกเบาะออกมารับดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นั่งสบายแน่นอน ผมบอกเลยว่า confirm ว่าเดินทางนะครับ น่าจะสบายแน่นอนนะครับ โอเคสำหรับคนที่สนใจรุ่นตัวนี้นะครับ ก็คงอิ่มหนำสำราญไปไม่มากก็น้อยนะครับ กับเรื่องออปชันนะครับเดี๋ยวผมเสริมอีกนิดนึงตัวนี้นะครับ เวลาเราเอาเข่าชันข้างๆเนี่ยตรงนี้เขามีหนังหุ้มมาให้นะฮะในรุ่นมิตซูหลายๆรุ่นนะตอนนี้ที่เป็นกระบะนะครับ แล้วก็เป็นปาเจโร่ก็จะมีตัวอย่างเงี้ยมาเอาไว้รองขาให้เราเนี่ยนุ่มนะ อย่างเงี้ยดีมากๆผมชอบนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะได้พักแขนขาซ้ายอยู่แล้วเราเป็นเกียร์ออโต้แล้วไม่ได้ใช้ขาซ้ายเนี่ยตัวนี้จะเป็นหนังหุ้มดีอย่างดีให้เลยนะครับเนี่ยนุ่มมากโอเคเดี๋ยวเราไปดูของในส่วนของด้านท้ายดีกว่าว่าโปรโมชั่นมีอะไรน่าสนใจปะเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ ช่วงนี้เป็นช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ จะบอกของดีครับโปรโมชั่นครับ ในส่วนของเจ้า Pajero Sport ตัว GT Plus ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจกับในราคานะครับ 1,349,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ กับคนที่กำลังหารถครอบครัวไซส์ขนาดนี้ก็ต้องบอกเลยว่ากลุ่มที่จะซื้อเนี่ยก็ต้องมีกำลังซื้ออยู่พอสมควร แล้วก็เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างมี การงานนะครับที่มั่นคงแล้วนะครับ เป็นถึงระดับแบบอาจจะเป็นหัวหน้า หรือไม่ก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีเงินเดือนสูงขึ้นมานะครับ เพราะว่ารถราคาตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่เกินหลักล้าน2ล้าน3ขึ้นไปนะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ ก็ถ้าลูกค้าเนี่ย สนใจก็ติดต่อเข้ามา ผมมีโปรดีๆให้แน่นอนนะครับ โปรโมชั่นนะครับตอนนี้นะครับถ้าคุณดาว 25% นะครับและผ่อน 48 งวดหรือ 4 ปี คุณรับไปเลยดอกเบี้ย 1.99 ครับนะตอนนี้นะครับนี่คือเป็นโปรที่ดีมากๆนะครับ และในตอนนี้นะครับของแถมนะครับจัดเต็มแน่นอนนะครับกับตัวเรื่องของตัวรถทั้งคันเลยนะครับ อยากได้ชุดแต่งอยากได้อะไรนะครับ เราจัดให้นะครับ ฟิล์มก็จัดให้แบบเซรามิกนะครับ มีพวกคิ้วกันสาดถาดท้ายชุดโครเมียมต่างๆนะครับ ที่คุณอยากได้ลองมาคุยปรึกษากันดูครับ เรื่องของโปรโมชั่นนะครับ ก็บอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนและกับอาชีพนะครับที่เป็นพนักงานประจำนะครับ เงินเดือนประจำมาเลยครับกรุงศรีเนี่ยเราชอบเลยนะครับ โอเค ถ้าใครสนใจนะครับก็อย่าลืมฝากนะครับ คลิปนี้ด้วยนะครับ ติดตามไว้นะครับกับอู Go Forward นะครับ เดี๋ยวมีคลิปดีๆ รถไหน ยี่ห้อไหนที่น่าใช้เป็นรุ่นเรือธงหรือรถเป็นรุ่นไหนที่ลูกค้าอยากจะให้ทำก็ลองบอกกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวเผื่อว่าเราจะเข้ามาทำรีวิวให้เพิ่มนะครับ วันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับอู Go Forward ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ และเดี๋ยวเราจะทำคลิปดีๆนะครับ มีรถใหม่ๆเข้ามาให้เรื่อยๆนะครับ โอเค วันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยคุยเยอะมากกับตัวเรื่องออปชั่นมันเยอะนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ